สวัสดีครับ ผมนายภรภัทร สร้อยจินดา ปวช 2/1 วันนี้จะมาต่อวงจรแตรครับ เริ่มจาก ไฟบวกจากแบตเตอรี่ ผ่านเข้าฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร ออกจากฟิวส์ขั้วที่ 2 มายังขั้วที่ 85 ของรีเลย์วงจรแตร ผ่านขดลวดรีเลย์ และออกจากขั้วรีเลย์ที่ขั้ว 86 ไปยังปลั๊ก 1A ขั้วที่ 17 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปยังปลั๊ก CB ขั้วที่ 28 เชื่อมต่อกับปลั๊ก CE ขั้วที่ 18 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 8 มายังปลั๊ก B ขั้วที่ 1 ออกจากสายไฟเส้นสีแดง ไปยังสวิตช์ไฟแตร และสวิตช์วงจรแตร เมื่อกดสวิตช์จะทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน กระแสไฟจะไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ กระแสไฟจะไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ขดลวดรีเลย์ ทำให้หน้าคอนแทคของขดลวดรีเลย์สัมผัสกัน ไฟบวกจากแบตเตอรี่ผ่านเข้าฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร ออกจากฟิวส์ขั้วที่ 2 มายังขั้วที่ 30 ของรีเลย์วงจรแตร ผ่านหน้าคอนแทค และออกจากขดลวดรีเลย์ที่ขั้ว 87 รีเลย์ที่ขั้ว 87 นี่ขอเปลี่ยนสาย เดี๋ยว รีเลย์ที่ขั้ว 87 ออกมาที่สายไฟเส้นสีเขียว เข้าไปยังปลั๊ก 1A ขั้วที่ 8 ออกมาที่สายไฟเส้นสีเขียว เข้าไปยังปลั๊ก AA1 ขั้วที่ 17 และออกมาจากสายไฟเส้นสีเขียว เข้ามายังปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 1 ออกจากสายไฟเส้นสีเขียว เข้าไปยังปลั๊ก B2 ขั้วที่ 1 และออกจากกาว ไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ